สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินเมี่ยงปลาแซลมอนกันนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น ปลาแซลมอนนะคะ เราเอาไปเอ่อนึ่ง เอ้ย <laughs> เอาไป ใส่หม้ออบอะเออ ปลาแซลมอน อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ ใกล้ๆกับท้องมันด้วยเนาะอืมมันจะมีมันเยอะหน่อยโอเค แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ แล้วอันนี้ก็จะเป็น เป็นน้ำจิ้มเหมือนยำมะม่วงหน่อยๆนะคะ แล้วก็ ผักนะคะสดมากๆ เพราะว่าเป็นผักที่บ้าน อันนี้จะเป็น ใบโหระพานะคะ ที่บ้านปลูกไว้ ตอนแรกมันก็มีนิดเดียวแล้วก็ไม่ค่อยสวย แต่พอตอนหลังมันขึ้นมาเต็มเลย สดมากๆ ใบโหระพา แล้วก็มีมิ้นท์ สะระแหน่สะระแหน่ก็ขึ้นง่าย อันนี้ง่ายมากๆมากสุดๆเลยนะคะ มีผักชี แต่ว่าผักกาดอันนี้เราซื้อมา โอเค มากินกันเลยนะ เอาเพื่อนๆกินข้าวกันหรือยังคะ เอามากินด้วยกัน ขนมจีนเละมาก เราต้มไม่ค่อยเป็นเนี่ย เละเป็นอย่างนี้เลย ต้มขนมจีนไม่เก่ง ทุกครั้งเลยอะไม่เละไปก็แข็งไป โอเค เริ่มเลย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดีคนอื่น โอ๊ยโอ๊ยที่เมืองไทยก็ กินข้าวกันหรือยังยังเนาะ เพราะว่ายังไม่ตื่นใช่ไหมเพิ่งตื่น น้ำจิ้มอันนี้ก่อน อันนี้นะคะ น้ำจิ้มนี้ก็ใส่ใส่พริกเขียว พริกเขียวกับพริกแดงปนกัน ก็ที่บ้านอีกนั่นแหละ อันนี้ใส่ใบมิ้นท์ไปด้วยหอม ผักชี แล้วก็ โหระพา แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ แซ่บแสบซวง เพราะว่าพริกมันเผ็ดมาก เอามาจ้า อืม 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 เปรี้ยว เปรี้ยวเกิน <laughs> จะโอเคอ่ะ ยังดีกว่าหวานเกิน มาจ้า มากินด้วยกันนะ ปลาแซลมอนก็ใส่ตะไคร้บดไปหน่อยนะคะ ตะไคร้บดอันนี้เป็นของเวียดนาม เขาบดไว้เลย แช่แข็ง อ้าว มาจ้า ขนมจีนนิดนึง มันเละ อ้าวคราวคราวนี้มากินอันนี้บ้าง อันนี้จะเป็นแนวแบบ เหมือนยำมะม่วงนะคะ อ้าวมา ลาบปลา <laughs> ไม่ใช่ลาบปลาแซลมอน เมี่ยงปลาแซลมอนจ้า อืม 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 ชอบมาก เพราะว่าไม่เคยคิดว่า มันจะปลูกง่ายไง เพราะเราคิดว่าปลูกยากไง เมื่อก่อนซื้อนะ แล้วที่นั่นไม่มีด้วยนะ ต้องไปซื้อร้านไทยแบบร้านที่ขาย เป็นแบบ ร้านฝรั่งขายจริงแต่ขายแพงมาก นิดเดียวเป็นก้านๆอ่ะ กระตึงหนึ่ง สองเหรียญสามเหรียญ แล้วแต่นิดนึง อันนี้ปลูกเองได้ช่วงซัมเมอร์โคตรดีใจเลย อ้าวต่อจ้า ผักอันนี้บ้าง ปลาแซลมอนก็ดีอย่างหนึ่งนะแบบ มันไม่มีก้างอันเนี้ย มันเป็นแบบ เนื้อล้วนกินง่ายหน่อย เอามาจ้า ชุ่มๆฉ่ำๆ อืม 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 เปรี้ยวแสบซวง กิน แก้เลี่ยนผัก อืม มาแล้ว เนื้อดีดี สด ถ้าไม่สดนะ มันจะเป็นอีกแบบเนี่ย สีเสือจะไม่ได้เลย ไอ้ประเภทที่ว่าเซลล์ถูกๆอ่ะ บางทีเราก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อนะ แบบเหมือนกับว่ามันเก่าอ่ะ มาจ้า มากินด้วยกันเด้อ อืม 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 กินผัก อืม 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 มา มา เอาอย่างนี้แล้วกัน มันห่อง่ายดี มาจ้า คราวนี้ คราวนี้ปน โอ้ย ปนแบบมะม่วงกับอันนี้ อืม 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 เปรี้ยว วูวามเปรี้ยวไปหน่อย จะบ่นอย่างเงี้ย ถ้าอะไรที่แบบ จะบ่น ถ้ามันอร่อยไหม มันอร่อยนะ แต่มันเปรี้ยวขึ้นสมองอะ มาจ้า โอ้ย หก อืม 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 มีน้ำพริก น้ำพริกหนุ่ม ของวนัสนัน เดี๋ยวค่อยกินเนาะ กินกับนี้เข้ากว่า อืม เอาแบบนี้บ้าง เอาแบบไม่ต้องกินผัก เอาแบบปลาแซลมอนล้วนๆบ้างอ่ะ มาจ้า อืม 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 แซ่บประสู อืม ถ้าเราซื้อนะ ปลาแซลมอนอะ ที่เขาแบบ ปิ้งแล้วอะไรเงี้ย ขายไม่ขีด ขายเป็นกรัมว่า อืม อะไรยังไง แต่เราว่ามันปิ้งไว้แล้วมัน มันแห้งเกิน อันนี้มันโอเคกว่า อืม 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 ค่ะ ปนกันกับอันนี้ <laughs> เอาต่อจ้ะ ใครที่ อุ้ยลืมอย่างนึงอ่ะ ลืมเอา celery มากินด้วย โอ้ย ใครที่อยู่เมืองไทยมีปลานั่นอร่อย เขาเรียกว่าปลาไหนนะปลานิลปะอืม ปลานั้นอร่อย อืม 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 มาจ้ะ มากินกันอืม เอางี้ อันนี้บ้าง ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว อันเนี้ย สุดติ่งจริง ปลากินกับใบมิ้นท์อะ เข้ากันมันแก้เลี่ยน มาจ้า ผักปะ ใหญ่เกิน อืม สุกกำลังดีเลยปลาแซลมอนครั้งนี้นะคะ ไม่แห้งเกินแล้วก็ สุกอะ ไว้แม่หกขา อ้าวมาจ้า อืม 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 เปรี้ยวเกิน อืม อันนี้ดีกว่า อันนี้อร่อย ไม่เปรี้ยวเกิน มาจ้า อืม อืม อร่อย ปนหน่อยก็ได้อะ มาเร็วสูมากินข้าวกัน เมี่ยงปลาแซลมอน เราอ่ะ คนไทยเรียก แซลมอนเนาะ ฝรั่งชอบเรียกแซลมอน <laughs> เม่น แซลมอน อืม อืม ให้ผมซื้อลงไปก่อน เยี่ยม มา คำสุดท้ายแล้วนะ อืม อืม รสจัด เอานี่มากินแก้ เอาหนังปลา หนังปลา รสไอ้ ไข่เค็ม อันนี้เป็นแบบเผ็ดธรรมดาคราวที่แล้วซื้อเผ็ดมากมา มันก็ไม่ไม่เผ็ดหรอกแต่มันเค็ม แล้วธรรมดาไม่ค่อยเค็มมาก สิงคโปร์จ้า ไม่ใช่ของไทย อืม มันจะเป็นแบบ ไข่เค็มป่นๆเคลือบ อืม ต่อด้วยนี่เลย เถ้าแก่น้อย ตอนนี้ก็ทำเป็นพ็อกเก็ตแบบนี้ แผ่น นี่ก็เหมือนกัน อันนี้เป็นรสธรรมดา เพราะว่าถ้าเอารส spicy มา มันไม่เผ็ดหรอก มันเค็ม เค็มขนลุกเลยอ่ะ ดีเนาะ สะดวก เป็นซิปแบบนี้ ไป ที่นี่มันเท่าไหร่ล่ะ เก้าเหรียญกว่ารวม tax เลยแล้วก็สิบกว่าเหรียญ อืม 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 เห็นผงปะ เห็นผงบอ ผงอันนี้ก็คือเนี่ย ผงไข่เค็ม อืม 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 จริงๆเราชอบหนังปลาธรรมดานะ เอามากินกับก๋วยเตี๋ยว เย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย มันไม่มีแถวบ้านอ่ะ มันมีแต่นี้ แต่กินไปกินมาก็อร่อยอ่ะ อืม จบเฮ จบเฮลิเกเลอร์ ว้ายแม่หกหกหก วิดีโอนี้แค่นี้นะ ไม่ไหวแล้วเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว โอเคนะ บายจ้า